ผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Bedrock เอาชีวิตรอดในจุดที่สิบเอ็ดกันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้มีอะไรมาคลิปนี้เราจะไปทำฟาร์มเหล็กนั่นเองฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวพามาดูแถว บ้านเราก่อนก็นี่นี่อันนี้เป็น moss block ก็ผมได้มาจากเนี่ยเจ้า moss block นะได้มาจากเจ้า พ่อค้าเล่ร่อนเนาะแล้วก็ นี่ชุดเกราะพวกนี้นี่ enchant มาอย่างดีครบเซตอุปกรณ์ก็ enchant ครบเนี่ยก็แบบ ค่อนข้างของค่อนข้างดีเลยเนาะแล้วก็ ต้นซากุระต้นกงกลางด้วยผมก็ได้มาแบบเดียวกับ moss block เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวทีนี้เราไปดู ของฝั่งหมู่บ้านวิลเลเจอร์บ้าง ไปไปกัน โอเคว้ามาแล้วก็ ทาง Nether ผมได้ขยายเพิ่มนะมันเลยมันจะได้ดูเออดูโปร่งดีจะได้ไม่ไม่แคบเกินไปนะ โอเค ตรงหมู่บ้านนี้ผมก็ได้เอ่ออัปเกรดตัวของ ฟาร์ม sugar cane เนาะมันก็จะแบบว่าใหญ่มากๆเลยเนี่ยดูดิก็ ถามว่าใหญ่มากไหมก็ยาวอยู่นะแถวแถวหนึ่งก็ประมาณ หกสิบสี่บล็อกอะก็ได้ stack หนึ่งแล้วนะ ถ้ามันถ้าเกิดมันสูงแค่สองแต่ถ้ามันสูงสามก็ได้ แถวทีละสอง stack เนี่ยต่อแถวแบบเนี้ยยาวไปยาวไปก็ ผมไม่รู้ว่าทำทำทำไปเท่าไหร่ไม่ได้นับด้วยก็ ต่อมา อ่าตรงหมู่บ้าน อุ้ยเชื่อ ตรงหมู่บ้านนี้ผมได้เพิ่ม จำนวนประชากรเพิ่มเลยนะจากตอนแรกที่เพิ่มแค่ตรงนี้ก็มาเพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนิดหน่อย ส่วนอาชีพ อาชีพผมก็ขยายเพิ่มก็เยอะเยอะอยู่เนาะอ่าอันนี้อันเก่าก็นั่นแหละแล้วก็ ช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะผมก็ไปทำการเออขยายวิลเลจเจอร์แล้วก็เพื่อหา enchant เนี่ยใส่ใส่พวกชุดเกราะใส่พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ดีๆนะเนาะ เนาะตอนนี้ก็ก็มืดแล้วก็ก็นอนก็นอนนอนนอนก่อนนอนก่อน โอเคเช้าละก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง จุดที่เราจะทำฟาร์มเหล็กกันเองก็อยู่บริเวณตรงนู้นเนาะแต่ว่า เพื่อความสะดวกสบายนะก็เราจะวาร์ปประตู Nether ไปตรงนั้นเอาละกัน ผมทำผมได้ทำเผื่อไว้แล้ว โอเค ออกมาจากประตูตรงนี้ใช่ไหมนี่ที่มันทางที่มันเข้าไปตรงนี้ก็เดินตามทางไปเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายแค่นี้เองถึงแล้ว โอเค ออกมาแล้วก็เนี่ยจะเป็นพื้นที่ตรงโล่งตรงนี้ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วเบื้องหลังนะเนาะก็ดูจำนวนวันดูจำนวนวันที่เล่นก็ได้นะ ตอนแรกก็ประมาณแค่สี่ร้อยไม่ใช่สี่ร้อยดิผู้ผิดฮะแค่ เจ็ดสิบแปดวันตอนนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยอีกแล้ว ก็ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าวันแล้วก็เนาะอืมก็ถ้าเกิดใครคิดว่าผมขี้โกงก็ดูวันเอาก็ได้นะอ่ะหรือถ้าไม่เชื่อเนี่ยผมดูให้เลยเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้เปิดเนี่ยไม่ได้เปิดเนี่ยยังเล่นปกติอยู่อ๋ออันนี้ลืม ก็โหมดโหมดพวกนี้ผมผมใช้เวลาตอนพวก เอ เอฟ เค นะฮะ เอ เอฟ เค ตรงฟาร์ม ยู เค เพื่อความปลอดภัยเนาะก็กลับมาโหมด hard ไม่ใช่โหมด hard โหมด normal เหมือนเดิมโอเคหัวแหลกแหลกนอกจากก็จะทำตรงนี้ก็มาดูวัสดุที่เราต้องเตรียมก่อนอันดับแรกเราจะต้องเตรียมบล็อกก่อสร้างอันนี้ผมเตรียมมาประมาณสิบแปด stack ต่อมาใบไม้ประมาณสาม stack กระจกอันนี้กระจกเพื่อทำให้มองเห็นได้มองเห็นว่าแบบมีโก iron golem โผล่มาเปล่าก็อันนี้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะแต่ผมเตรียมไว้สี่ stack บนบนกระดูกก็เอามาไว้เปลี่ยนสีกระจกนะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนดูเลยว่าจะทำยังไงต่อมาก็ soul campfire อันนี้เอาไว้เผาตัว iron golem เนาะแล้วก็ hopper เก้าอันกล่องอีกสองกล่องเดี๋ยวขอเก็บก่อนโอเคมาวันนี้ได้เวลาทำเลยปุ๊บปุ๊บอย่างแรกเอากล่องกับ hopper ออกมาก่อนอ่าเพื่อเป็นการกำหนดว่าเราจะสร้างบริเวณตรงไหนเนาะก็อย่างที่ผมผมไม่ได้เตรียมที่ไว้ก็เอาประมาณบริเวณนี้แล้วกันนะง่ายดีก็วางไปเลยปุ๊บปุ๊บวางกล่องสองกล่องแบบนี้นี่วางแบบนี้จากนั้นก็วาง hopper ต่อมาสามบล็อกหนึ่ง สอง สามโอเคทีนี้ก็ต่อยื่นเข้าไปตรงนี้อย่างละสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอเคต่อไปก็ไปเอาบล็อกก่อสร้างออกมาได้เลยนี่ผมใช้เป็นบล็อก diorite นะเพราะว่าฟาร์มเหล็กเรามันเป็นมันเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ diorite ก็เป็นสีขาวด้วยก็มีความสวยงามมากเหมือนกันก็โอเคเอามาเข้าเครื่องนี้เนี่ยเลือกเป็น polished diorite เนาะผมใช้ใช้เป็นสีนี้มันสวยดีอ่าแต่แล้วก็วางวางรอบๆได้เลยฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่วางรอบได้เลย วางคืนก่อนโอเคจากนั้นเออไม่มีน้ำไม่เป็นไรจากนั้นก็วางสูงขึ้นไปตรงสี่มุมอย่างสี่มุมนี้อีกอ่ากี่บล็อกวะสิบเอ็ดบล็อกอ่ะสูงขึ้นไปอีกสิบเอ็ดบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดทำแบบนี้ทั้งสามอีกสามมุมที่เหลือมุมนั้นมุมนั้นและก็มุมนั้นเมื่อขึ้นมาแบบนี้ก็ให้ต่อบล็อกติดกันเลยแบบนี้ทำแบบนี้วนรอบๆเหมือนข้างล่างหน้าตามันก็จะได้แบบนี้เนาะจากนั้นอ่าเดี๋ยวขนอันนี้ขึ้นไปด้วยปึ๊บต่อตัวขึ้นไปก่อน ต่อตัวขึ้นไปก่อนปุ๊บ โอเค จากนั้นนับขึ้นมาจากข้างบนสุดลงมา เอ่อ สามบล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้บล็อกที่สี่ต้องวางแล้วมั้ง ขอนึกก่อน ผมไม่ได้ทำนานมากแล้ว นี่ ลงมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ บล็อกที่ห้าวาง แล้วก็ยื่นออกมา ห้าบล็อก นับตั้งแต่บล็อกนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ลืมนะ แล้วก็ต่อมาแบบนี้ ออกมาที่สี่ ตรงนี้ก็ต่อออกมาด้วย จากนั้นก็ต่อให้มันเป็นแพลตฟอร์ม ให้มันพื้นใหญ่ๆแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งอีกสามมุมสามด้านที่เหลือด้านใน ด้านนั้น แล้วก็ด้านนู้น โอเค เมื่อเราวางทั้งสี่ด้านแบบนี้แล้ว บล็อกที่ห้าบล็อกสุดท้ายให้วางขึ้นมาแบบนี้หนึ่งบล็อก แล้วจากนั้นวางออกอย่างนี้ ถ้าเป็นขอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ปึ๊บ บล็อกที่ห้าเนี่ย บล็อกแบบนี้ของทุกด้านเนี่ย ให้วางขึ้นมาหนึ่งบล็อก เพื่อที่ให้ขอบตรงเนี้ยมันมาชนกันพอดี ทำแบบนี้อีกสองด้านที่เหลือ ด้านนี้กับด้านนั้น โอเค คุณผู้ชม เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก็ให้ทำกำแพงสูงขึ้นมาเท่ากับระดับของตรงนี้เลยนะ เป็นกำแพงแบบนี้นะ ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาสูงแบบนี้ให้เท่ากับตรงนี้เลย ทุกจุดที่ทำขึ้นมาแบบนี้นะ แบบรอบๆเนี้ย ทำเลย แบบนี้แล้ว ให้ ให้ต่อ ให้ต่อมาแบบนี้ โอเค ต่อ โอ้ย วางเกินอีกแล้ว เมื่อต่อมาแบบนี้ ช่องที่เหลือข้างในให้วางปิดแบบนี้ได้เลย มันจะเป็นแพลตฟอร์มให้ยืนได้แบบนี้ ถ้าแบบนี้อีกสามด้านที่เหลือด้านนั้น ตรงนั้น และก็ตรงนี้ โอเค เมื่อสร้างเสร็จแบบนี้ ทั้งสี่ด้าน ข้างในนี้เราจะใส่เป็น อ่า บล็อกอาชีพกับเตียงของ Villager นะนะ อ่า เตียง เดี๋ยวลืมบอกไปเลยว่าเตียงเราจะต้องใช้ ยี่สิบ เตียง แล้วก็บล็อกอาชีพ ยี่สิบ บล็อกอาชีพ Villager อีก ยี่สิบ ตัวนะ โอเค ทำออกมา นี้คราฟมาก่อนนะ ห้าเตียง ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบครับ ปึ๊บ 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 โอเค วางบล็อกอาชีพก่อน ห้าบล็อก เนาะ ช่องไหนก็ได้วางไปเลือกไปเลยฮะ ผมจะเลือกไปช่องนี้ก่อนเนาะ โอ้ยวางยากเหลือเกิน ก็วางไปปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ห้าบล็อก แล้วก็เตียงอีก ห้าเตียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมปิดติดกระจกเนาะ เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะ ทำทีละฝั่งแบบนี้ ถ้าเกิดเราวางหมดทั้งตรงนี้ ตรงนี้ และตรงเนี้ย เวลาวิลเลจเจอร์มา มันอาจจะเลือกตรงนั้น แต่เราอยากให้ลงตรงนี้ มันก็จะวุ่นวายนั่นเองฮะ ก็ทำทีละล็อตไปก่อนเนาะ มาถึงหมู่บ้านแล้วก็ ผมลืมบอกไปเลยว่าวิลเลจเจอร์ที่ต้องใช้เนี่ย จะใช้แบบไหนนะฮะ อันดับแรกฮะ วิลเลจเจอร์ที่ต้องใช้ก็จะต้องเป็นวิลเลจเจอร์หน้าตาแบบนี้ นี่วิลเลจเจอร์ที่ไม่มีอาชีพ เนี่ย ไม่มีอาชีพครับ เปิดไม่ได้ แบบที่สอง วิลเลจเจอร์ที่ ทำอาชีพ แต่ยังไม่แลกนะ ถ้าเป็นอันนี้ จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเออมันแลกไปแล้วก็มันจะเปลี่ยนเป็นอาชีพที่เราต้องการ อันนี้ไม่ได้เนาะ อย่างที่สามก็เป็นวิลเลจเจอร์ที่เป็นใส่เสื้อสีเขียวนะ ซึ่ง ผมมีไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูเพราะว่าผมปิดชื่อมันไปหมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะเนี่ย แบบนี้เนี่ยที่มันเป็นที่มันเป็นชุดอาชีพแต่ว่ามันไม่สามารถแลกได้ อันนี้มันเป็นบั๊กบั๊กของเอ่อตัว Minecraft Bedrock นะนะ ของ Java มันไม่มี ก็ มันก็จะ สิ่งพวกเนี้ยอ่ะที่ไม่มีอาชีพหรือว่า มีที่เป็นเหมือนชุดมีอาชีพ แต่ว่ามันเปิดเทรดไม่ได้กับ กับที่เปิดเทรดได้ แต่ว่าเรายังเรายังไม่ได้แลกเนี่ย อันนี้สามารถใช้งานได้เนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะลากเข้าไปที่ประตู Nether ตรงนู้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราต่อยาวจากตรงเนี้ย ไปตรงนู้นมันจะไกลเกินไปนะ เริ่มลากวิลเลเจอร์กันเลย ก็เราจะลากไปทีละตัวนะ ก็ดูวิธีวิธีการที่ผมละใช้ลากเลยก็ได้นะ โอเค ตัวนี้ใกล้สุดตัวนี้ใกล้สุด ดันไปดัน ห้ามห้ามเอาตัวที่มีอาชีพนะ ตัวไหนอยู่ใกล้สุดไปไปไปลงลงเอออย่างนี้ แล้วก็ดัน อันนี้เป็นการประหยัดงบประมาณนะ ทำตามได้เลยนะ ถ้าเกิดใครจะใช้วิธีลากรถไฟนะ ดันแบบนี้ ใช้แค่นี้ก็พอนะ จริงๆ โอเค ถึงตรงนี้ปุ๊บ ดัน ดัน กดจ้องก็ได้ ดัน เลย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  ดันไปตรงนี้เลย ถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็เอา เอา pickaxe เหลือก็ได้ที่ไม่ใช่ดาบนะ ทำการเฉาะตรงมุมนี้ มุมแบบนี้ ห้ามถ้าเกิดตรงเนี้ยมันจะโดนตัวมันนะ เฉาะไป ปุ๊บ อ่ะ warp ไปละ warp ตาม warp ตามเลย โอเค มาถึงแล้วก็ ทำการล่อวิลเลเจอร์ไปที่ประตูที่ผมได้ทำไว้นะ อันนี้เป็นวิธีการของผม ใครจะทำตามก็ได้ แล้วแต่ผมไม่ห้ามนะ อันนี้เป็นวิธีที่ประหยัด ประหยัดงบประมาณที่สุดเนาะ ก็ เดี๋ยวโอ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวค่อยๆดันไปตรงประตูเนาะ โอเค ค่อยๆดันไป พอเข้าประตูปุ๊บ warp โอเค warp ตาม warp ตาม โอเคว้ามาถึงแล้ว อันนี้ผมผมทำประตูย้ายไม่ใช่ทำประตู ผมย้ายประตูจากข้างล่างตรงนั้นมาข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็ชาวบ้านก็น่าจะ โผล่มาอ่านี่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  ใช่ใช่มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอเค เวลาฝนตกเนี่ยมันจะวิ่งเร็วเป็นพิเศษนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะทำไมนะ ก็อ่ะได้ละ อุ้ย ลงมาตามเฉยเลยอ่ะ นี่มันต้องแลกแลกได้แบบนี้ แต่ว่าไม่ต้องกดแลกมันนะ เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้ทำอาชีพค้าขายกับมัน เราจะทำฟาร์มเหล็กอ่า ทีนี้ก็ลากมาแบบนี้ ทำนี้ ให้ครบหมดนี่ หมดนี่เลย ยี่สิบตัว อันนี้ในตัวในตัวแรกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราลากมาครบ ยี่สิบ ตัวแล้วละกันนะครับ ลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะครับว่าอ่าตัว ฟาร์มเหล็กกับหมู่บ้านเนี่ยต้องห่างกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บล็อกขึ้นไปนะ เพื่อที่เอ่อตัว Iron Golem เนี่ยมันจะ มันจะเขาเรียกว่าไงอาณาเขตหมู่บ้านเออมันจะมันจะได้ไม่ทับซ้อนกัน มันถือว่าเป็นหมู่บ้านนะ ก็ เผื่อใครไม่รู้ว่าเงื่อนไขการเกิดพวกเอ่อ Iron Golem เนี่ยมันเกิดยังไงนะนะ ก็คือ จะต้องมีชาวบ้านอย่างน้อยอ่ะ สิบตัวขึ้นไป มีเตียงให้ได้นอน มีบล็อกอ้าวแมว มีบล็อกอาชีพให้ได้ทำ Iron Golem ก็จะถึงถึงจะเกิดแบบนี้นะ อันนี้คือสิบตัวมันก็จะเกิดหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเราทำยี่สิบมันก็จะเกิดทีละสอง ก็มาลากชาวบ้านกันต่อเนาะ แมวแมวตัวนี้แมวตัวนี้ โอเค เมื่อเราได้ ครบห้าตัวแบบนี้ต่อหนึ่งช่อง ก็ทำการเอาบล็อก บล็อกอยู่ไหน บล็อก ก็เอาบล็อกนี้ปิดแบบให้เป็นพื้นแพลตฟอร์มให้เรายืนได้แบบนี้เลยนะ ปิดไปเลย อ้อ ลืม ลืมบอกไปด้วย อย่าลืมปักท็อตข้างในด้วยนะ ซอมบี้อะ พวก monster อะไรอาจจะเกิดได้ แต่ ไม่ มัน มันไม่น่าเกิดได้หรอก แต่ว่าเพื่อความสว่างนะเนาะ ก็ปักไว้ก่อน ก็ปักไว้ตัวมัน ไม่ใช่มุมนี้ เอ่อ เล็งดีๆปุ๊บปักเลย แบบนี้ อ่ะ โอเค คุณผู้ชมครับ หลังจากลากมาได้ประมาณ อ่า ไว้ เมาส์ค้าง สักครู่ สักครู่ เมาส์ค้าง เมาส์ค้าง โอเค โอ้ เมาส์ เมาส์ โอเค หลังจากลากมาได้ประมาณ สิบเจ็ด ตัวนะ ก็ ห้า สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย Iron Golem ก็เกิดหนึ่งตัวแล้ว ก็ถ้าเกิดใครทำตามแล้ว Iron Golem เกิด ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ใช้งานได้ เพราะว่ามันห่างจากหมู่บ้านมาเกิน แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดเรายืนตรงข้างล่างหรือตรงเนี้ย เราไม่ควรเห็นหมู่บ้านนะ โอเค เหลืออีก เหลืออีก เอ่อ สามตัว ไป เราไปลากกันเลย โอเค หลังจากลากมาครบ ยี่สิบ ตัวเนาะนี่ Iron Golem ตัวที่สอง เนี่ย ตัวตัวกดผิดกดผิดกด เนี่ยตัวที่สอง อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวที่สองเนาะ เห็นไหม มันก็เกิดได้ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าเกิดทำเสร็จหมดแล้วก็ อ่า เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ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  วางเกิน วางเกิน โอเค เมื่อทำเสร็จเป็นแบบนี้ ให้วางบล็อกตรงนี้ บล็อกมุมไหนก็ได้หนึ่งบล็อก วางออกมาแบบนี้ เยื่อแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็วาง วางเป็นขอบรอบๆไปเลย รอบๆเนี่ย วน มาจนถึงตรงฝั่งนี้ มาประจบกันให้ได้ ประตู Nether ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ ก็ทุบทิ้งได้เลยนะ ตรงนี้ ทุบทิ้งเลย เราไม่ใช้แล้ว เราจะย้ายไปข้างล่างที่เดิม ก็ เดี๋ยวค่อยออกขึ้นมาทุบแล้วกันเนาะ วางได้กรอบแบบนี้แล้ว ก็ทำแบบนี้อีก แต่ว่าคราวนี้ใช้เป็นใบไม้นะ เพื่อ เพื่อที่ว่าเราจะกันไม่ให้เอ่อ Iron Golem หรือว่าแมวอ่ะ มาเกิดตรงข้างบนขอบเนาะ ก็จะใช้เป็นใบไม้ก็ได้ หรือจะใช้เป็น slab ก็ได้นะ ก็คือแบบว่า วางบล็อกนี้ วางบล็อกแบบนี้ไป สมมุตินะ วางบล็อกแบบนี้ไป แล้วก็วาง slab ข้างบนก็ได้ แต่ว่า ใช้ใบไม้ด้วยกันนะ เพื่อความสวยงาม นี่แล้วแต่คุณผู้ชมเลย สามารถไปปรับใช้ได้นะ โอเค เสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะ ทีนี้ เราวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้ สักสี่มุม ก็ผมเป็นบล็อกที่ขุดง่ายเนาะ เราใช้เป็นบล็อกนี้แล้วกันเนาะ วางมาแบบนี้สี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เอามาอีกสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ให้มันได้หน้าตาแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาวางน้ำอ่ะ น้ำจะได้กระจายไปทั่วๆ อ่า ทำแบบนี้อีกกับมุมที่เหลือเลย มุมนั้น มุมนั้น แล้วก็มุมนั้น fence gate มาก่อน รั้วก็ใช้แค่แปดอันนะ ใช้แปดอัน จากนั้นก็ถังน้ำ สองถัง เพื่อทำเป็นน้ำ infinity นะ โอเค มาถึงข้างบนแล้วก็ ยืมบล็อกดินหน่อย ก็ เราจะวางรั้วนะ วางนี้ไปก่อนแบบนี้ เราจะวางรั้วแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แล้วก็เล็งขอบตรงนี้ดีเนี่ย กดชิปด้วย สอง แบบนี้ แล้วก็เปิดประตูได้เลย เท่านี้ก็ Iron Golem ก็สามารถเดินเดินตกไปได้แล้วนะ ถ้าเกิดเราปิดอยู่เนี่ย เห็นไหม เราจะติด เราจะติดอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดไว้อะ ทะลุเข้าไปได้ เมื่อเสร็จแล้วก็วางน้ำเลย แล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกมาแบบนี้ อ่า น้ำจะไหลมามันจบแบบนี้พอดี แล้ววางน้ำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่มุมมุมนี้ ได้เลย ตอนวางอ่ะสองมุมนี้มุมนี้กับมุมนี้นะสมมตินะสังเกตว่าตรงกลางเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลใช่ไหมเราจะต้องวางตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่งวางน้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ในแต่ละด้านด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นแล้วก็ด้านนั้นเสร็จแล้วหน้าตาก็จะแบบนี้เนาะจากนั้นดินตรงนี้ของแต่ละมุมทุบออกด้วยอ่าทุบออกด้วย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ที่ผมเดินเร็วเดินเดินทวนน้ำเร็วแบบนี้เพราะว่าผมมี enchant นี่นะ Depth Strider สามนะมันสำหรับพวก เดินทวนน้ำได้แนะนำว่าให้มีติดไว้นะ คือทุก enchant มันมีความดีของมันหมดนั่นแหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานงานมันยังไงนะนะโอเคเดี๋ยว ขอทุบประตูตรงนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวย้ายประตูมาไว้ตรงนี้ก่อนจากนี้ข้างบนนั้นก็เสร็จแล้วเราไม่ต้องยุ่งอะไรแล้วทีนี้เราจะมาทำระบบคัดแยกไอเทม ของฟาร์มเหล็กกันนั่นเองนะเราทำข้างใต้นี้คือจริงๆอ่ะทำเสร็จแค่นี้ประตูเอากระจกปิดวางแคมป์ไฟอะไรพวกนี้เออเสร็จแล้วเนี่ยของมันก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องนี้นะแต่ว่า เพื่อความสะดวกสบายในการหาไอเทมเนาะก็เราจะทำระบบคัดแยกไอเทมกันนั่นเอง อันดับแรกเดี๋ยวเราไป ไปเตรียมของเพื่อทำระบบคัดแยกไอเทมกันนะคุณผู้ชมโอ้ประตูนี้ลืมลืม โอเคตอนนี้ก็เตรียมของเอ่อเสร็จแล้วเนาะก็เป็นพวกอุปกรณ์ redstone นะเนาะตอนนี้ก็ อ่ะขุดลงมาข้างล่าง ขุดข้างล่างตรงนี้ให้โล่งๆหน่อยละกันเนาะวางนี้ไปปุ๊บ ต้องกดย่องด้วยอืม เดินของออกลำบากจริงๆ พื้นที่ก็แคบเหลือเกินโอเค ก็ทำแบบนี้เนาะอืม ทำให้มันชี้ไปฝั่งนู้น แล้วก็เจาะลงมาอีก ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ต้องตั้งใจดูนะตรงนี้ก็อันดับแรกวางเป็น comparator วางแบบนี้ก่อนปุ๊บให้ให้ตูดมันหันไปฝั่งนู้นอ่า จากนั้นเอา hopper วางตรงนี้ต้องกดย่องวางปุ๊บ ปุ๊บ ให้ตูดมันชี้เข้ามาหานี่นะ มันจะเป็นการตรวจสอบว่าในนี้มีไอเทมเปล่าถ้ามีไอเทมไฟมันก็จะทำงานเนาะ ไฟมันก็จะทำงานส่งกระแสไฟฟ้าออกไปได้อ่าออกมาก่อน จากนั้นก็วาง redstone dust ออกมาแบบนี้หนึ่ง แล้วก็อ่าขุดตรงนี้ลง วางตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยอ่า ขุดตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะวางเป็น redstone repeater เพื่อที่ว่าเวลาเรามีไอเทมอยู่ใน hopper มันจะส่งไฟมาตรงนี้ redstone repeater มันก็จะเอาไฟจากในบล็อกนี้ส่งมาผ่านมาบล็อกตรงนี้ได้อ่าตรงนี้ก็ขุด เมื่อมาส่งมาปุ๊บ redstone torch ก็จะดับ อย่างนี้อ่า เมื่อ redstone torch ดับก็มันจะสามารถส่งไอเทมเข้าไปยังกล่องได้เนาะก็ เนี่ย ไอเทมมันก็จะเข้ามาอยู่ใน hopper นี้อ่าเนี่ย ถือแบบนี้ถือว่าใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวเอาไอเทมออกก่อนไอเทมสาธิตออกก่อนโอเค หน้าตามันก็จะได้แบบนี้เนาะ ตรงเนี้ยเครื่องคัดแยกอะ่ะ เราจะต้องใส่ไอเทมที่เราต้องการจะแยกนะใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้ ห้ามใส่ตรงนี้เวลาก็เวลาวางเนี่ยเราต้องวางแบบนี้ถ้าเกิดว่า เราวางอ่ะจิ้มลงมาก่อนหนึ่งอันแล้วก็ค่อยมาแยกอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะไอเทมมันจะมาดูดกระจุกอยู่นี้ก่อน ต้องทำตามแบบนี้เป๊ะๆใส่ตรงอยู่ในตัวคัดแยกเนี่ยจะมีแค่หนึ่ง ฝั่งนี้เราจะใส่เป็นดอกไม้ดอกป๊อปปี้นะก็ โอ้ข้างนอกก็มืดละเดี๋ยวไปนอนก่อนละกัน โอเคได้ดอกป๊อปปี้แล้วก็ ไปที่เครื่องคัดแยกของเราเลย แล้วก็เอาดอกป๊อปปี้เนี่ยไปทำ แยกเหมือนกับเอ่อที่ ตัวเหล็กของเรานะนะ ก็ไอเทม อุ้ยผิด โทษโทษผิดอะฮะ ก็ไอเทมเนี่ยตรงเนี้ยที่ทำแบบนี้เพื่อเป็นการจองพื้นที่ไว้ไม่ให้มันเกินถ้าเกิดถ้ามันเกินออกมาตรงเนี้ยเออเครื่องคัดแยกมันจะพังเลยก็เราจะต้องหาไอเทมที่คิดว่ามันไม่น่าจะมีเข้ามาได้ใส่ในนี้หรือว่าเอาไอเทมเนี่ยไปตีชื่อใหม่ อันเนี้ยมันจะไม่ไม่มีเข้ามาแน่นอนเนาะ ก็ทำแบบเดิมเนาะหกห้าห้า ห้าแบบนี้อ่า เมื่อเสร็จตรงนี้ปุ๊บอ่าดอกไม้ที่เราแยกไว้เนี่ยมันจะต้อง เข้าเครื่องอัดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราวางตรงเนี้ยแล้วเอา hopper ดูข้างล่างเนี่ยมันจะติดตรงนี้ก็ วางแบบนี้ขยับแบบนี้ อ่ะมันจะเข้ามาแบบนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ขยับมาเพิ่มเหมือนกัน ตรงนี้เราต้องทำเป็นเครื่อง เอ่ออัดบล็อกเนาะก็ แบบนี้เออ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็เปิดให้หมด อ่าแบบนี้แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ อุดไปตรงนี้ ตรงนี้วางเป็น redstone อันนี้ผิดอันผิดอันตรงนี้ก็วางเป็น repeater แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้อีกหนึ่งบล็อก อ่าเวลามีไอเทมเข้ามา เนาะอย่างอ่ะผมใส่เหล็กไปปึ๊บ นี่กระแสไฟฟ้ามันยังไม่ออกมาเนาะ ถ้าเราใส่ไปอีก อุ้ยผิดอัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าแบบนี้ ใช้งานได้แบบนี้ครับใช้งานได้แน่นอน ถ้ามันพุ่งออกมาแบบนี้ใช้งานได้อ่า โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ทะเลาะกับวงจรมาอย่างเนิ่นนานเนาะก็ วงจรก็เสร็จเรียบร้อยนะ ตรงนี้ เป็นไอเทมที่ส่งเข้าไปข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ ส่วนวงจรตรงนี้อ่ะเผื่อคุณผู้ชมไม่เห็นเนาะก็คือ เอ่อ อธิบายไงดีอะ อธิบายไม่เก่งเลย ก็เป็นว่าไอเทมจะลงมาตามทางนี้เนาะแล้วก็ไหลเข้ามาตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยจะเป็นไอเทมไอเทมที่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เหล็กกับเอ่อดอกป๊อปปี้นะก็ตรงนี้มันก็จะเป็นพวก string นะ string ก็คือ string ได้จากแมวอ่ะแมว มันจะมีแมวเกิดด้วยพอแล้วแมวตายมันก็จะมีโอกาส drop ได้ string เนาะก็ตรงนี้ก็ อุดบล็อกปิดไป นะ แค่เนี้ยตรงนี้ได้ละก็ไอเทมเก็บส่วนเกิน ตรงนี้พอพอมันพอไอเทมลงมาปุ๊บไอเทมที่ไม่ใช่เหล็กกับป๊อปดอกป๊อปปี้จะเข้าไปอยู่ในกล่องนั้น ถ้าเป็นเหล็กก็จะเข้ามากล่องนี้ เข้ามาไหลเข้ามาอุ้ยตรงนี้ลืมต่อ hopper เดี๋ยวมันมาทำงาน มันก็จะไหลเข้ามาใน compactor พอไหลเข้ามาปุ๊บมันก็จะค่อยๆเพิ่มปุ๊บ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  ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มพอเพิ่มเต็มปุ๊บ อัดเป็นเหล็ก เหล็ก ก็จะเดินทางไปเก็บในห้องเก็บไอเทมข้างใต้ข้างใต้นี้ที่ผมขุดขุดไว้นะก็ แล้วก็ป๊อปปี้พอมันไหลผ่านมาปุ๊บมันก็จะมาอัดในมันก็จะมา บดบดบดในนี้กลายเป็น bone meal พอ bone meal พอเป็น bone meal เสร็จปุ๊บมันก็จะโดนดูดเข้ามาใน compactor เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมกับเหล็กก็คือมันค่อยๆเพิ่มมาปุ๊บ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 ครบหกครบเก้าช่องปุ๊บมันก็จะอัดเป็นบล็อกแล้วก็พุ่งเอาเข้าไปตรงนั้นเลยเนาะมันก็จะไหลมาเนี่ยอ่าอย่างบล็อกเหล็กที่ผม สาธิตเป็นตัวอย่างเมื่อกี้ไหลเข้ามาในนี้ละ ตรงนี้ก็จะเป็น bone meal เนาะเป็น bone block อ่า โอเคตรงนี้ก็ อุดไปเลยเพราะตรงนี้เราจะไม่ไม่โชว์ละ อุดไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บอ่ามันก็จะเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นชั่วคราวเดี๋ยวผมมาตกแต่งทีหลัง อ่าเดี๋ยวก็ ปิดตาไปก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้เดี๋ยว วางแคมป์ไฟ แล้วก็เอากระจกมาอุดเนาะอืม โอ้ของรกมาก วางแคมป์ไฟแล้วก็เอากระจกมาอุด อ่า เหตุผลที่ต้องใช้ไฟสีฟ้านะเพราะว่า damage มัน ตัวทีละสองนะอ่านี่ iron golem ลงมาพอดีแบบนี้ถือว่าใช้งานได้ อ่าทีนี้อู้สองตัวเห็นไหมเนี่ยมันจะเกิดทีละสองตัวฟาร์มแบบนี้ถือว่าดีมาก ฟาร์มแบบนี้ใช้ได้ทั้ง Java แล้วก็ Bedrock เลยนะ โอเคโอเคก็ง่ายๆเลยนะก็ แบบนี้นะฮะ ง่ายสุด ขุดบล็อกลงมาสามบล็อกแล้วก็ปิดหัวตัวเองแบบนี้นะเนี่ยแค่นี้เองวิธี เอ เอฟ เค ก็ง่ายๆเนาะ โอเค วางบล็อก ก็สวยงามดี ก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะฮะแหมเราก็มีฟาร์มเหล็กมีเหล็กได้ใช้งานแบบไม่จำกัดกันแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ด้วยกันนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้เย้